ประกาศประกาศตอนนี้ช่องของเรามีช่องทางสนับสนุนแล้วนะครับผมขอขอบคุณผู้ที่มาสนับสนุนณที่นี้ด้วยนะครับ ฮัลโหล ว่าไง Hiroshi หืม ลอกคราบอยู่นะครับ แตะๆหน่อย นะ อืมโอเคเราจะไม่กวนเขานะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Hiroshi Exotic บอยก้านะครับวันนี้ก็ อ่า ไม่ใช่งูนะครับผมนะเพราะว่างูผมยังเลี้ยงไม่ได้ Nope. ก็จะเป็น อ่าสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ ที่จริงส่วนตัวผมเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เคยเลี้ยงก่อนงูด้วยซ้ำนะครับผมเคยเลี้ยงก่อนงูด้วยซ้ำ ก็ อืมยังไงล่ะก็ถึงเวลาที่เราต้องมาเปิดตัวน้องๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นสัตว์ที่ผมบอกว่า ผมเลี้ยงมาก่อนงูด้วยซ้ำนะครับก็ อ่าหลายคนอาจจะรู้จักหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงประเภทนี้มันเพิ่งมา เป็นกระแสได้ประมาณปีสองปีนะครับแต่ว่าที่จริงแถวบ้านผมเขาก็เลี้ยงกันแหละนะครับนี่คือตัวอ้นนะครับนี่คือตัวอ้นนะก็ อ่าชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น bamboo rat นะครับก็หรือว่าหนูไม้ไผ่นั่นเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะกินไม้ไผ่ เนาะก็เจ้าอ้นนะครับหรือว่าอ่าคนอีสานเราหรือว่าคนภาคเหนือนะครับเขาจะเรียกว่าตุ่นนะครับแต่ที่จริงมันเป็นมันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์คนละชนิดกันนะครับมันมันมันไม่ใช่อ่าสัตว์ชนิดเดียวกันนะครับเป็นสัตว์คนละชนิดนะครับอ้นก็คืออ้นนะครับตุ่นก็คือตุ่นนะ ตุ่นก็เดี๋ยวผมจะหารูปให้แล้วกันถ้ามันหาเจอนะผมก็ไม่มั่นใจผมก็ไม่เคยเจอตุ่นจริงๆนะครับแต่นี่คืออ้นนะครับ แต่ว่าแถวแถวบ้านผมเขาก็เรียกตุ่นแหละเออนะ ก็นี่จะเป็นอ่าอ้นอ่าถ้าชนิดนี้จะเรียกว่าอ้นเล็กนะครับผม ส่วนอ้นที่เขานิยมเลี้ยงกันจะเป็นอ้นใหญ่นะครับซึ่งแถวบ้านผม อ่ามีนะแต่ว่าไม่เยอะนะครับอ่าพวกนี้จะเยอะกว่านะครับ ก็ต้องไล่ประวัติความเป็นมาก็ผมเคยเลี้ยงมาก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเลี้ยงมาก่อนหน้านี้ประมาณสองครั้งนะครับครั้งแรกหกตัวครั้งที่สอง แปดตัวหรืออะไรเนี่ยแต่ว่ามันก็ตามกาลเวลานะครับเพราะว่าก็เลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับมันก็ตามกาลเวลา มันก็ตายไปอะไรบ้างนะครับอันนี้คือสองตัวนี้คือ อ่ ได้รับต่อมานะครับสองตัวนี้ได้รับต่อมาเนาะ ก็ อ่าอ้นนะครับต้องอธิบายก่อนว่าอ้นนะครับเคยเป็นสัตว์ที่อ่าติดพรบนะครับเคยเป็นสัตว์ที่ติดพรบแล้วเขาก็ยกเลิกออกไปให้กลายเป็นอ่าสัตว์เศรษฐกิจแทนไม่ว่าจะเป็นอ่า เป็นพวกอ่าผลิตภัณฑ์เนื้อนะครับหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับก็เอ้ยเอ้ยอย่าอย่ากัดตะกร้าสิลูก ไม่เอานะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าอ้นสองตัวกันเลยนะครับก็จะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะผมกำลังจะ อ่าอีกสักสองเดือนนะครับผมจะไปธุระที่บ้านเกิดนะครับ อ่าผมติดต่อไว้แล้วว่าผมจะซื้อนะครับก็อ่า เป็นอ่าผมก็ไปดูมาแล้วตอนช่วงผมกลับต่างจังหวัดไม่กี่วันมาเนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วนะครับก็มีตัวผู้นะครับมีเยอะเลยนะแต่ว่าตัวมันไม่โตเท่าไหร่ตัวเล็กกว่าตัวนี้อีกนะครับผมก็รออีกสักสองเดือนแล้วกันให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็มีเต่าญี่ปุ่นด้วยว่าจะไปซื้อเต่าญี่ปุ่นมานะครับ นะใครอยากเห็นช่องนี้เลี้ยงเต่าญี่ปุ่นไหมฮะกดไลค์สิ อ่าคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าอยากให้ช่องนี้เลี้ยงเต่าญี่ปุ่นนะอืมเต่าญี่ปุ่นนะครับตัวเบอเริ่มเลย ว่าจะไปซื้อนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับแล้วก็จะดุหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกัดนะ อ่าแต่ว่าตัวนี้เชื่องนะครับแล้วก็มันขี้กลัวนะครับเนี่ยเนี่ยคือคือน้องเขาร้องเพราะกลัวนะ อ่าดูเสียงน้องนะ นี่ ก็จะเป็นตัวอ้นนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะอ่าน่ารักนะครับตัวปุกปุยอ้วนๆน่ารัก นะครับแต่ไม่น่ารักสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าไปกิน ไปกินพวกหัวมันเขานะ
Nope.
นี่ดู texture เขาจะ โอ้ยร้องน้อง อุ้ยวางก่อนน้องร้อง ก็เป็น ในการเลี้ยงนะครับผมก็เลี้ยงก็ ก็เหมือนที่เขาเลี้ยงกันนะครับผมก็ตอนแรกก็เลี้ยงใส่อ่า อะไรเขาเรียกว่าวงท่อนะครับเลี้ยงใส่วงท่อเหมือนอันนี้เลยเหมือนฟาร์มเลยแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเลี้ยงในตู้กระจกเพราะว่าจะได้ดูมันนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ใส่ทรายนะครับผมก็ไม่ได้ใส่ทราย อ่าต้องเท้าความก่อนว่าคอกที่เอ่อไม่ใช่คอกสิ เจ้าของเก่าของตัวนี้นะครับเขาเลี้ยงใส่ทรายแล้วก็ใส่ใส่บ่อไว้นะครับแล้วตัวเนี้ยกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ที่มันตายไปอ่ะโอ้ยอย่ากัดลูกอย่ากัด อ่า ตัวนี้มันคลอดลูกนะครับแล้วก็ทรายหรือดินเนี่ยมันถล่มทับลูกมันตายนะครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะเลี้ยงแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ดินนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ดินนะผมก็เลยไม่ใส่ดินแล้วก็ใส่ตู้กระจกไว้นะครับตู้กระจกใหญ่ที่ผมเคย อ่าเลี้ยงปลาเออแล้วมันแตกอ่ะเออนั่นแหละผมก็เลยเอาใส่ไว้นะครับ ผมก็เลยเอาใส่ไว้นะตอนนี้ก็ น่ารักนะครับก็ดูมันวิ่งไปนะครับ อ่าสัตว์พวกนี้นะครับกินอะไรนะครับก็พวกนี้ก็กินพวกหัวมันพวก อ่ หัวพืชใต้ดินนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตามชื่อของมันเลยแบมบูก็กินไผ่นะครับ กินไผ่ได้ กินไผ่กินหน่อไม้ได้นะครับ กินผลไม้ได้นะครับ อาหารเม็ดที่ผมยังไม่เคยลองนะ เพราะว่า สองตัวนี้นะครับ ต้องอธิบายก่อนว่ายังเป็นอ้นป่านะครับ เป็นอ้นป่าที่คนเก็บมาเลี้ยงนะครับ โอ้ลูกไม่นะ ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ทำไมเธอถึงกัด มันพยายามจะกัดออกไป น่ารักจริงๆเลยนะครับ <laughs> ก็สัตว์พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเชิงบริโภคก็เป็นเมนูนะ พวกลาบอะไรอย่างเงี้ย พวกลาบพวกย่างโอ้น้อง ก็อ่าพวกนี้นะครับ อันนี้มันมันไม่ไอตัวนี้มันไม่ขู่นะ ถ้ามันขู่นี่คือมันจะกระทบฟันนะ มันจะกระทบฟันนะ เสียงดังมากนะครับ ส่วนอันนี้คือเขากลัวนะ เขากลัวเขาจะร้องออกมา แต่มันก็ร้องนะ เวลาผมเดินไปใกล้มันมันก็ร้องอ่ะ ไม่รู้ว่ามันร้องเรียกความสนใจหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ อืม ผมก็ไม่ได้ทำมันรุนแรงนะ นอน นะครับ ก็เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะที่ผมผมชอบนะ ก็พวกนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะครับ อ่า เรื่องกลิ่นตัวนี่บอกเลยว่าเบามากครับ กลิ่นตัวน้องคือเบามากนะครับ คือแทบจะไม่มีกลิ่นตัวเลยแหละ นะ ส่วนอือน้องนี่ก็ แทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ กลิ่นน้อยมากนะครับ ผมเลี้ยง ผมเลี้ยงนี่ผมเลี้ยงใส่อ่ากาบมะพร้าวนะครับ คือกาบมะพร้าวก็เก็บกลิ่นแล้ว คือกลิ่นน้องนี่ค่อนข้างจะน้อยมากครับ นานๆทีนะครับ ผมจะได้เก็บอึน้องนะ เก็บทำความสะอาดนะ เฮ้ย เราตัวนี้เป็นไรล่ะลูก ฮะ ลูกเป็นไร เป็นไรลูก อ่า ไม่ยอมขึ้นอีก อ่ะ โอเค ก็ เราจะไป ปิดคลิปกันเลยดีกว่า ครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าน้องอ้นทั้งหลายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงของผมนะ ที่ผมก็ชอบนะครับเป็นการส่วนตัวนะ โอ้ยน้องน้องยังร้องอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรน้องนะ อันนี้มันเป็นนิสัยของเขานะครับเขาชอบร้องนะครับ นะ ก็ เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักกันหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีแค่งูนะครับผมนะ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้มีแค่สัตว์ที่น่ากลัวนะครับ ผมก็มีสัตว์ที่น่ารักเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ช่อง Hiroshi Exotic Boyka ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะ ก็จะพยายามตอบนะครับผมก็ แนวทางใหม่ของช่องเราก็จะประมาณนี้นะครับ จนกว่าผมจะได้กลับไปเลี้ยงงูนะครับผมนะ ก็ดูพวกนี้ไปก่อนนะครับผมนะอืมอีกตัวหนึ่งก็ยังแทงตะกร้าอยู่เลยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ